ສະบายดีเนาะ อ่า มื้อนี้เราสิมาสาธิตวิธีการปลดล็อก OPPO A สามเจ็ด F ตัวนี้เป็น OPPO A สามเจ็ด F เนาะ บัดนี้เราสิมาปลดโดยโปรแกรม อ่า เอ็ม อาร์ ที เนาะ ปลดโดยโปรแกรม เอ็ม อาร์ ที ใช้โปรแกรม อ่า เอ็ม อาร์ ที เฮาสิใช้ตัวนี้ก็ได้เนาะ เป็นเวอร์ชัน อ่า สามจุดเจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้เนาะ แต่ว่า หรือว่าเฮาสิใช้โปรแกรม อ่า เวอร์ชัน เอ็ม อาร์ ที สองจุดหกสิบ ก็ได้ แล้วเปิดตัว Device Device Manager นี่ขึ้นมาเนาะ เปิดหน้าหน้าตัวนี้ขึ้นมาเนาะ เปิดตัวนี้ขึ้นมาเพื่อว่า ให้เราเห็น driver ของมันเนาะ driver ของโทรศัพท์ เราสิใช้โปรแกรมตัวนี้เนาะ เอ็ม อาร์ ที เวอร์ชันสองจุดหกสิบ ใช้โปรแกรมตัวนี้แล้วมาที่นี่เนาะ มาวันนี้เนาะ คิว ซี Unlock นี่ คิว ซี Unlock แล้วมาเลือก อ่า เลือกโมเดล เลือกแบรนด์เนาะ เลือกแบรนด์เป็นแบรนด์ Oppo เนาะ แล้วก็โมเดลนี่เป็น เลือกตัว เอ สามสาม เนาะ เลือก เอ สามสาม แต่ว่าโทรศัพท์นี่เป็น เอ สามเจ็ด เนาะ เอ สามเจ็ด แต่ว่าเราเลือกเลือกโมเดลนี่เป็น เอ สามสาม เลือกเป็น เอ สามสาม เนาะ อ่า วันนี้เรามาเชื่อมเชื่อมต่อเข้ากับคอมเนาะ ต่อสายเข้ากับคอมแล้วก็มา ปิดปิดเครื่องก่อนเนาะ มาปิดเครื่องก่อน มันล็อกหน้าจอเนาะ ให้ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่อง อ่า ไปเปิด Device Manager ขึ้นมาเนาะ หรือว่าสิกดอยู่บนนี้เลยก็เลยเนาะ Device Manager นี่เนาะ แล้วมันจะไล่หน้าต่างนี้ขึ้นมาเนาะ มันจะไล่หน้าต่างนี้ขึ้นมา อ่า หลังจากที่ปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงเนาะ สองปุ่มนี้เนาะ ปุ่มนี้เนาะ กดพร้อมกัน กดค้างไว้แล้วก็เสียบสาย แล้วก็สังเกตเบิ่งอยู่ อ่า หน้าตัว driver นี่เนาะ มันจะมี อ่า ตัว driver ตัวหนึ่งขึ้นมาเนาะ ກົດຄ້າງໄວ້ບຶດໜຶ່ງ ແລ້ວກໍສຽບສາຍເນາະ ສຽບສາຍແລ້ວກໍມັນຈະມີ ອ່າ ຕົວນີ້ຂຶ້ນມາເນາະ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ ມັນຈະມີຕົວນີ້ຟອດນີ້ຂຶ້นมาเนาะ คอคอมนี่ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเลือกอยู่บนนี้เนาะ ฟอร์ดนี่เนาะ ฟอร์ด มาเลือกฟอร์ดนี่ก่อน เอาเป็นคอมหาเนาะ ฟอร์ดคอมหา แล้วก็ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยเนาะ กดสตาร์ทได้เลย แล้วก็กดสตาร์ทเลยเนาะ อ่า จะสังเกตเห็นอยู่หน้าจอคอมนี่มัน อ่า ถ้ามันขึ้นซ้ำนี้ถือสำเร็จเนาะ มีแต่ถอดสายแล้วก็เปิดเครื่องได้เลย ก็มีแต่รอท้าเนาะ <coughs> เพราะว่าขั้นตอนการเปิดเครื่องนี่มันเอาช้าหน่อยนึง อ่าส่วนโปรแกรมตัวนี้มันอ่าโปรแกรมมันตัวเขาแคกก็มีเนาะเขาแคกที่ว่าเขาแจกฟรีตาม YouTube ก็มี ไปชอกโหลดเลยเนาะตาม YouTube ก็มีเนาะเขาแจกฟรีอยู่ อันนี้เป็นเวอร์ชันสองจุดหกสิบเนาะ ใส่โมเดล เอ สามสาม ปลด ปลด เอ สามเจ็ด เนาะ ต้องเชื่อมต่อ <coughs> เราต้องเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ก่อนเนาะ ถ้ามันเป็นอันนี้เนาะมันติดอีเมลเนาะอันนี้ มันติดอีเมลก็กลับมาหน้าหลักให้เนาะ กลับมาหน้าหลักให้ นี่ก็เข้ามาโหมดโทรฉุกเฉินเนาะเข้ามาการโทรฉุกเฉินนี่ แล้วกด หมายลาวสี่เหลี่ยมนี่ก็ แปดหนึ่งสอง สี่เหลี่ยม แล้วมันจะเข้ามาหน้า เมนูไรเนาะแล้วก็ สำเร็จเนาะวิธีการปลดล็อก OPPO A สามสิบเจ็ด เนาะ ใส่โมเดล A OPPO A สาม A สามสิบสาม เนาะปลด